สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปา เปาวลีเล่าพฤติกรรมหลังแต่งงานที่ทำให้มีปัญหาบนเตียงกับสามีทุกคืน คบหาดูใจกันมาหลายปีเข้าตามตรอกออกตามประตูอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดสำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลีพรพิมลกับแฟนหนุ่มเอิร์ธ กานต์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพิธีกรชื่อดังซูโม่กิ๊กจนได้แต่งงานและอยู่กินกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งล่าสุดลูกทุ่งสาวเปา เปาวลีได้เปิดใจในรายการ Lady Plaza ที่ได้พูดถึงสามีเอิร์ธ กานต์กิจเจริญทำให้ตื่นทุกคืนเพิ่งมารู้หลังแต่งงานว่าตอนตีสามสามีจะมีพฤติกรรมแปลกๆหลังแต่งงานคืนแรกนอกจากละเมอวิ่งลงจากเตียงมีอยู่คืนหนึ่งสามีลุกมานั่งปลายเตียงนั่งหลับตาถามว่าทำอะไรเขาบอกกำลังคิดอยู่อีกคืนหนึ่งเขาก็วิ่งเข้าห้องน้ำไฟก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ออกมาถามว่าดูรูปที่เขาถ่ายไหมหลอนมากถามว่ารูปอะไรเขาบอกรูปเขียวหวานสิ่งที่เขาละเมอเป็นเรื่องการทำงานหมดเลยเป็นเยอะเขาตื่นมาจำอะไรไม่ได้ละเมอต่อยเมียก็มีบ่อยเราให้พ่อกิ๊กกับแม่อีทฟังบอกเป็นเรื่องปกติเป็นมาตั้งแต่สมัยคุณปู่แล้วคุณปู่ละเมอเดินกันสาดรอบขณะที่เอิร์ธบอกเมียชอบนอนให้ท่าทุกคืนเมียชี้แจงตื่นนอนมาสามีเห็นนอนทำท่ายกขาทุกครั้งเปาบอกว่านอนตรงๆเมื่อยท่านี้เป็นท่าถนัดเราต้องเปลี่ยนเป็นท่านี้ตลอดเรื่องกินก็มีปัญหากับสามีเปาเป็นคนกินง่ายกินแบบบ้านๆกินหนูนากินแย้หมูป่าชอบกินของป่าของบ้านๆเวลาอยู่ด้วยกันชอบแนะนำให้สามีกินเช่นข้าวจานน้ำสามีก็กินแล้วบอกไม่กินต่อดีกว่านอกจากนี้สาวเปายังเลี้ยงไส้เดือนสองตัวตั้งชื่อให้ด้วยเตรียมจะขยายเป็นฟาร์มแม้มีเงินทองซื้อได้แต่ไม่ซื้อมีบ้างแม่อิทให้มาส่วนใหญ่ก็ใช้กระเป๋าผ้าเขาคงเห็นกระเป๋าผ้าใช้มาตั้งแต่มัธยมไม่เห็นเป็นไรยังใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ยังใช้ ซิก พลัส อยู่เลยมีคนบ่นเรื่องความขี้เหนียวเราชอบซื้อของถูกของเซลล์เอิร์ธก็จะบอกถ้าซื้อของแพงจะใช้ได้ทนนานกว่าตอนนี้ที่ซื้อเอาที่สบายใจไม่ต้องแพงส่วนเรื่องลูกอยากมีลูกก็ทำไม่ถึงกับทุกวันโดยไปตรวจสุขภาพมาแล้วทั้งคู่ปกติดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ